สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมก็ อันนี้มีรายการใหม่อันนี้ของสายหลวงปู่ศิลาเนาะพอดียังไม่เคยลงรุ่นนี้เนาะยิ้มรับทรัพย์เนาะอันนี้จะเป็นรุ่น ดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะเจ็ดร้อยกว่าท่านที่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ให้น้องนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจเนาะเปรียบทางเป็นสปอนเซอร์ให้น้องเนาะทุกคนทุกท่านครับผมน้องน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะที่ ติดต่อกันเข้ามาเนาะครับผมเนาะก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวครับผมเนาะงบมากงบน้อยก็ลองมาคุยกันเนาะก็จะมีราคาพระหลากหลายนะครับผมราคา ของหลากหลายนะครับบางทีน้องได้มาถูกก็ขายถูกเนาะน้องได้มาแพงก็ขายแพงนะครับผมเนาะแล้วแต่เอาแต่สบายทั้งสองฝ่ายเนาะเอาที่น้องอยู่ได้แล้วก็ที่พี่ซื้อได้นะครับผมเนาะหลักหลักประเด็นสำคัญนะครับผมเนาะก็ไม่อยากชาร์จพี่มากเกินไปครับผมเนาะบางเหรียญอันไหนได้มาหลักๆโด่งดังอะไรเงี้ยได้มาถูกน้องก็จะปล่อยถูกนะครับผมเนาะก็จะมีหลุดๆมามั่งเนาะเป็นบางอย่างนะครับผมเนาะบางทีก็ผงดวงเศรษฐีอะไรเงี้ยครับก็ราคาต่างกันก็มีหลายๆหลายๆคนเนาะที่ที่นี่ไปนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณเนาะพี่วี่พี่เกิดเนาะที่ อยู่อเมริกานะครับผมเนาะก็สนับสนุนน้องเข้ามาน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะกราบขอบพระคุณ เสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋ที่ สนับสนุนน้องทางฝั่งไทยเนาะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็ที่ support น้องส่วนหนึ่งครับผมก็กราบขอบพระคุณ พี่พี่เดชาเนาะครับผมเนาะไอ ที่โอนตังเข้ามาเนาะพอดีของยังไม่ถึงมือ ก็รู้สึกว่า เงินก็เยอะอยู่เนาะครับ <laughs> ของยังไม่ถึงมือเดี๋ยวน้องจะทยอยส่งนะครับน้องได้รับของน้องก็จะทยอยส่งเนาะสำหรับพี่สมาชิกใหม่นะครับผมเนาะก็กราบสวัสดีเนาะยินดีต้อนรับครับผมเนาะอันนี้สแกนไลน์ผมเนาะถ้าอยาก ติดต่อผมเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นไลน์ผมเนาะชื่อไลน์ผมนะครับผมเนาะก็ add มาได้เลยครับผมหรือค้นหาเบอร์โทรก็ได้เนาะค้นหาเบอร์โทรครับค้นหาเบอร์นี้หรือโทรมาก็ได้เนาะถ้าใครไม่มีไลน์อันนี้หมายเลขบัญชีน้องเนาะบางทีเดี๋ยวน้องจะสลับสับเปลี่ยนกันไปกับเรื่องบัญชีเนาะแต่ขอเป็นชื่อนามสกุลนี้เนาะชื่อนามสกุล นี้เท่านั้นนะครับผมก่อนก่อนยืนยันก่อนเงินออกจากกระเป๋าหรือออกจากแอปนะครับผมเนาะ ออกจากอะไรก็ขอให้เช็คชื่อด้วยนะครับผมเนาะก็อย่ารีบกดตกลงนะครับผมเนาะก็ เช็คชื่อด้วยเนาะครับถ้าเป็นชื่อนามสกุลนี้ก็โอเคโอนได้นะครับผมเนาะก็เข้าของผมเลยแต่ถ้าชื่อนามสกุลไม่ตรงก็ขออย่าโอนนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณเนาะที่พี่ ไว้ใจผมกันเข้ามาครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมี นี่ครับเนาะที่น้องเอามาเกินเกินไว้เนาะมาต้นคลิปนี่ครับจะมีสองสีเนาะสีน้ำตาลนี้น้องไม่แน่ใจว่าเขาจะสร้างเท่าไหร่เนาะพอดีน้องหาข้อมูลไม่เจอครับผมเนาะน้องหาข้อมูลไม่เจอเนาะก็จะเป็นยิ้มรับทรัพย์ยิ้มรับทรัพย์เนาะชนะจนครับผมเนาะ สร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ อันดับแรกน้องก็ นี่ครับเนาะอันนี้เหรียญเมตตานะครับหลัง อันนี้ไม่แน่ใจเนาะมันจะมีคดกับหนุมานเนาะอันนี้ไม่ยังไม่แกะซีลครับซีลเดิมๆเนาะเอาไปลุ้นเลขเองเนาะเนื้อทองแดงครับผมเนาะก็ราคาหลักร้อยครับราคาเบาๆเนาะนี่ครับราคาตามนี้นะครับผมเนาะก็ราคาเบาๆซีลเดิมนะครับซีลเดิมซีลเดิมนี่เห็นไหมเขาซีลมา เนาะ ซีลมาครับไม่มีขยับเนาะครับผมเนาะ ซีลเดิม สำหรับรุ่นเลขมีอยู่สองรายการครับผมถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาครับผมมามาแล้วเนาะพอดีก็ได้ยากเหมือนกันนะครับ <laughs> หายากอยู่เหมือนกันครับผมเนาะก็ เป็นกระแสเริ่มมีกระแสมาเนาะครับเพราะประสบการณ์มานะครับประสบการณ์ยิงไม่ออกกับรถคว่ำครับผมเนาะมีหนุมานกับ <coughs> ขออภัยครับผม <laughs> หนุมานกับ ยันคดนะครับตอนนี้กำลังกำลังมาครับผมกำลังมาเนาะก็แต่ไม่รู้ว่าราคาจะไปแรงหรือเปล่าครับผมเนาะก็ตอนนี้น้องก็ได้มาเท่านี้อยู่เนาะครับราคาถูกเพราะว่าอันอื่นก็ราคารู้สึกว่าจะแรงเนาะจะแพงกว่านี้นะครับผมเนาะเขาเปิดกันอยู่ที่ห้าหกร้อยครับผมรวมส่งก็ห้าร้อยห้าสิบเนาะครับผมเนาะถ้าน้องเอามาก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะครับแต่อันนี้น้องได้มาเนาะน้องได้มา สามร้อย กว่าบาทเนาะครับพร้อมส่งครับผมเนาะตกอยู่สามร้อยกว่าบาทตกอยู่สามร้อยห้าสิบครับผมน้องเลยมาแบ่งมาแบ่งบวกค่าส่งบวก ค่าน้ำมันหน่อยนึงครับผมเนาะ <laughs> ก็ราคาแบบเบาๆเนาะน้องก็ไม่อยากขายราคาเต็มที่ในกลุ่มเขาขายกันครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น ลุ้นเนาะลุ้นไอ้หลวงพ่อสุพจน์เนาะก็ยังมีเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวน้องเอามาให้ชมให้ดูกันนะครับก็ยังมีเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็ยังไม่หมดนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับผมเนาะ ไอเหรียญหลวงพ่อสุพจน์นะครับเป็นไอ รุ่นพยัคฆ์ มหาเวทเอ้ยพยัคฆ์ลายเวทใช่ไหมโอมหาเวทครับผมเนาะเป็นพยัคฆ์มหาเวท เป็น น่าจะเป็นคุณป๋องสุพรรณเนาะป๋องสุพรรณการันตีครับผมเนาะเป็นคนสร้างนะครับผมเนาะน้องมีสุ่มมีลุ้นเขาพอดีเขาแบ่งมาเนาะเขาส่งแบ่งมาเนาะลุ้นละสี่ร้อยครับผมเนาะ ลุ้นละสี่ร้อยเนาะสองลุ้นผมให้เจ็ดร้อยนะครับผมเนาะก็ผมลืมบอกในคลิปที่แล้วนะครับผมเนาะสองลุ้นผมให้เจ็ดร้อยนะครับ สำหรับ สามลุ้นสามลุ้นนี่ สามลุ้นนี่ พันหนึ่งนะครับผมเนาะสามลุ้นเนาะน้องน้องลืมบอกน้องลืมบอกนะครับผมเนาะสามลุ้นเดี๋ยวน้องให้พันหนึ่งก็ได้นะครับผมเนาะคือผมคุยกับเจ้าของผ้าแล้วนะครับผมเนาะ ก็สามลุ้นให้เบาๆก็ก็ลูกค้าที่ได้ไปก่อนก็ไม่เป็นไรครับก็ผมก็ยื่นราคานั้นอยู่แล้วเนาะครับผม <laughs> ราคานั้นให้อยู่แล้วนะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวครับบางท่านก็ได้ราคานั้นอยู่แล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ได้ไปก่อนของครับเนาะอันนี้คือตัวอย่างเหรียญตัวอย่างครับมีโค้ดมีเลขมี ไออันนี้เนื้อทองแดงเนาะจะมี จะมีเนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อทองแดง ทองแดงลงยาเนาะ ทองแดงผิวไฟมั้งน่า น่าจะประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ ก็มีเนื้อเงินเนาะ เนื้อเงินกล่องนี้ น่าจะยังอยู่ครับ ยังอยู่เนาะ เห็นเขาบอกมานะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงิน ไอ้กล่อง มันจะมีไอ้เงินกล่องที่ว่าป๋องรับประกันนี่เดี๋ยวน้องเอามาโชว์ให้อีกทีนึงนะครับผมเนาะ คลิปต่อไปเนาะ อันนี้มา มาแจ้งข่าวกันเนาะ เผื่อใครสนใจเนาะ ก็ยังมีอยู่ ยังมีอยู่เนาะ สำหรับรุ่นนี้เนาะ ยังมีรุ่นอยู่ มา เรามาชม อันนี้กันเลยครับผม โอ้ย กล่องพอดีกล่อง กล่องไอ้ มันหลุดฟ้ามันหลุดครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น มวลสารนี่น้องไม่แน่ใจเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นดอกไม้บูชาเนาะครับผมเนาะ เอากล้องนะ เป็น นี่ครับเนาะผงอันนี้ออกสีฟ้านี่มีหมายเลขมีโค้ดครับผม อืม นี่ครับมีเลขมีหมายเลขมีโค้ด นี่ครับโค้ดเนาะโค้ดอันนี้โค้ดโค้ดดอกดอกบัวหรือโค้ดอะไรเนาะครับผมเนาะ หกสองแปดครับผมโอ้เลขสวยเลขสวยครับผมหกสองแปดเนาะ นี่ครับ โอ้มีเส้นเกศาหลวงปู่ด้วยครับเต็มเลยครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นผง พวกดอกไม้บูชาอะไรต่างๆครับผมเนาะ เนาะมวลสารครับออกสีฟ้าๆครับผมเนาะ สวยงามครับผม นี่ครับดูด้านข้าง ด้านหลังนี้ก็จะเห็นมวลสารนี้จะเป็นยันปิดตายัน ดวงเฮงชนะจนครับผมเนาะอันนี้จะเป็นยันไอ ยันของหลวงปู่เนาะซึ่งจะอยู่ในผ้ายันผืนใหญ่เนาะครับผมที่หลวงปู่ได้ร่ำเรียนมาในตำราหลวงปู่นะครับผมเนาะก็บางท่านบางคนก็ไปสักก็ ไปสักอยู่ไอโคราชเนาะเป็นยันของหลวงปู่แล้วก็มากราบหลวงปู่เนาะให้หลวงปู่เป่าให้เนาะอันนี้ก็ อันนี้ เขา ปั๊มมาอย่างนี้เนาะไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าชำรุดนะครับเนาะอันนี้มามาเดิมๆของไอของกล่องเลยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเกินเนื้อขาดก็มีครับผมเพราะเขาไอรายละเอียดของบล็อกเขานะครับผมเนาะรายละเอียดของบล็อกเขา นี่ครับสวยๆเนาะก็ราคายังไม่แพงครับราคา ราคาราคาก็อยู่เท่านี้นะครับผมเนาะเท่านี้เท่านี้นะครับผมเนาะเรื่องราคานี่บางทีบางอย่างเนาะก็อาจจะบอกไม่ได้นะครับผมเนาะเพราะว่ามัน อันนี้ก็เท่ากันครับผมเนาะมีสีน้ำตาลกับสี ฟ้าครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาโอ้สีน้ำตาลก็สวยครับผม สีน้ำตาลก็สวยมวลสารเดียวกันครับมวลสารเหมือนกันมวลสารเหมือนกันแต่คนละสีนะครับผมเนาะอันนี้โค้ด อันนี้เลขโค้ดสองตัวครับเนาะโค้ดสองตัวสองแปดครับผมเนาะ สวยๆครับผมน่าเก็บน่าสะสม นี่ครับเนาะนี่มันจะเป็นเนื้อปิ่นนะครับเนื้อปิ่นเวลานี้มันมันไม่แห้งเขาก็ บางทีเขาปั๊มเขามันไม่แห้งมันหักมันนั่นนี่เนาะครับผมเนาะ <laughs> มันมาตามบล็อกตามนี่เขาเนาะมันติดบล็อกติดวงติดบล็อกก็มีครับนี่ครับเนาะรายละเอียดอันนี้ยังไม่มีปลอมครับรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับผมเนาะ ส่วนสูงกาฬสินธุ์นะครับ นี่ นี่ครับเนาะ สวยงามครับ รายละเอียดคมชัดครับเส้นเกศงเกษาหลวงพ่อรายละเอียดนะครับผมเนาะ นี่ครับสวยๆนะครับเห็นไหมเส้นเกษาหลวงพ่อเส้นจริงของหลวงพ่อก็นี่ครับเส้น อันนี้ก็คมชัดครับผมเนาะสวยๆครับผมเนาะ นี่ครับ แววตาหลวงพ่อยิ้มรูปลักษณะการยิ้มเนาะครับผม ครับคมชัดนะครับไอ ตาหลวงพ่อนะครับผมเนาะมันก็จะออกคล้ายๆดวงเศรษฐีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เนาะครับคนละบล็อกคนละแบบกันนะครับผมเนาะเขาแกะบล็อกก็ด้านหน้าก็คล้ายๆกันครับออกแบบมาคล้ายๆกันแต่ รูปร่างหน้าตาหลวงพ่อก็ จะออกไปคนละแบบกันนะครับผมเนาะพอดีน้อง ดวงเศรษฐีน้องหมดเนาะ <laughs> กำลังเดินทางมาเนาะครับดวงเศรษฐีกำลังเดินทางมาครับผมเนาะ สำหรับ ดวงเศรษฐีก็ประมาณ สองถึงสาม วันครับผมเนาะวันนี้วันที่สิบแปดนะครับผมเนาะสิบแปดถึงสิบเก้าอ่ะ สิบเก้านะครับผมเนาะวันนี้วันที่สิบเก้า พฤษภาครับผมเนาะก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณยี่สิบเอ็ดจะถึงนะครับผมเนาะอันนี้ก็ปู่เจ้าครับผมปู่เจ้าก็รู้สึกว่าจะออกทีวีนะครับพอดีน้องถ่ายรูปส่งไอ้ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับผมเนาะไอ้ส่งไอ้เออส่ง ไต้หวันกับเกาหลีครับผมเขาทักมานะครับผมเนาะนี่ครับออกทีวีแสดงว่าเขาก็ดูทีวีในไทยอยู่นะครับผมเนาะเพื่อประสบการณ์หลวงพ่ออะไรต่างๆครับผม อันนี้เขาก็สนใจเขาก็ทักมาเนาะก็รอตกลงเรื่องราคาอยู่ครับผมเนาะก็ยังมีครับยังมีเนาะผมก็ยังไม่บวกครับถึงประสบการณ์เยอะก็ราคาผมได้มาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับผมเนาะก็ยังไม่เพิ่มครับยังไม่เพิ่มยังไม่บวกนะครับประสบการณ์เรื่องประสบการณ์นะครับ ก็ถ้าในกลุ่มเขาขึ้นก็อาจจะขายให้พี่ๆก่อนนะครับผมเนาะขายให้พี่พี่ๆก่อนแบ่งปันกันก่อนครับผมเนาะว่าอันนี้ของน้องก็ยังมีเหลืออยู่นะในราคาหลัก อันนี้อยู่นะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็ ฮือฮากันนะครับสำหรับต่างประเทศเราก็ทักมาเยอะครับผมเรื่องปู่เจ้าสมิงพรายครับผมเนาะอันนี้ก็ ยังราคาก็ถือว่าราคาจองนะครับเราถือว่าราคาจองเพราะมันเป็นชิ้นเงินครับผมชิ้นเงินเนาะ ชิ้นเงินราคาออกวัดก็สองเก้าเก้าครับผมเนาะสองเก้าเก้าอันนี้ก็มารวมใส่กรอบอีกสี่ร้อยนะครับผมเนาะอันนี้ก็มันก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทครับผม <laughs> เนาะอันนี้ นี่ครับเหรียญเปล่าๆก็มีเนาะ เหรียญเปล่าๆก็มีเนาะสำหรับใครนี่อันนี้ก็มีพิเศษ option นะครับผมเนาะ option ก็มีเกษาจีวรนะครับแล้วก็อันนี้ครับผมเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อชิ้นเงิน อันนี้เนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนี่ครับเนาะ เนื้อสำริดก็อยู่หลักพันครับผมเนาะหลักพันอันนี้ก็ได้มานะครับอันนี้ก็เนื้อนวะครับเนื้อนวะ ครับ ลงยาเขียวนะครับสวยๆครับผมตอนนี้ก็ต่างประเทศก็เริ่มทักทายกันเข้ามาก็ทยอยออกต่างประเทศไป หลายรายการนะครับเรื่องของปู่เจ้าของ หลวงพ่อไฉนเป็นประธานพิธีนะครับ ก็จะเป็น ไอ้วัดสว่างโสพลนะครับผมเนาะวัดสว่างโสพลนะครับ อันนี้ปู่เจ้า ก็ ถือว่าเข้มขลังเหมือนกันครับปู่เจ้ารุ่นนี้ครับผมเนาะก็ใช้แทนขุนแผนก็ได้ครับผมเนาะถ้าใครอยากได้ขุนแผนเนาะ <laughs> ก็ไม่แพ้กันครับเจ้าแห่งพระเวทพระมนต์นะครับและครูบาบรมครู เนาะไออีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะ เป็น เป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่อีก ที่หนึ่งเนาะครับทางด้านพระเวทพระมนต์เนาะที่หลวงพ่อไฉนท่าน เวลาท่านปลุกเสกของเนาะท่านจะเรียกครูบาอาจารย์ของท่านมาจะคล้ายๆว่าขอบารมีเนาะไม่ใช่ว่าเรียกเนาะขอบารมีเนาะสำหรับของแจกก็ยังเหลืออยู่เนาะน้องก็ทยอยแจกน้องอยากได้ให้ได้หลายๆคนเนาะครับของของแถมของแถมไม่ใช่ของแจกเนาะ ก็อยากให้ได้หลายๆคนนะครับผมเนาะก็ยังมีอยู่อันนี้สำหรับเฉพาะของหลวงพ่อไฉนเนาะครับของหลวงปู่ศิลานี่ของน้องไม่มีเลยเนาะครับผมเนาะน้องไม่มีเลยน้องก็ต้องกราบขออภัยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ารูปน่าจะเหลือแค่ไม่กี่บ้านเนาะครับพอดีน้องเอามาเพิ่มอีกหน่อยนึงพอดีมันแพงครับผมมันแพงขึ้นเนาะ <laughs> มันเป็นราคาขึ้นเนาะไอ้รูปน้องก็เลย อืมน้องก็เลย ขอไปก่อนเนาะเดี๋ยวน้องดูถ้าใครเอาเยอะๆเดี๋ยวถ้าน้องไม่ไม่ขาดทุนเดี๋ยวน้องจะแถมให้เนาะเรื่องรูปเรื่องรูปเนาะ เรื่องรูปครับผมเนาะ เรื่องรูปเพราะว่าตอนนั้นน้องได้มาเท่าไหร่นะน้องได้มาสามแผ่นละสามสิบมั้งเนาะแผ่นละสามสิบก็ตอนนี้น้องมันขึ้นราคาเนาะมันเปลี่ยนราคาใหม่เนาะมันมีขึ้นมีลงเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องจะอันนี้ให้เนาะครับผมถ้ามีอะไรเดี๋ยวน้องจะหามาแจกเรื่อยๆครับผมเนาะ มาแจกเรื่อยๆสำหรับ สายพยัญเนาะนี่ครับพยัญปู่เจ้าครับอันนี้ก็ราคาวัดเลยนะครับผมเนาะราคาวัดเลยเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมส่งครับผมเนาะถ้าใครอยากได้นะครับผมเนาะ ถ้าใครอยากได้ใครอันนี้ปู่เจ้าครับผมไปบูชาอยู่บ้านเนาะหน้าประตูหน้าร้านขายของหน้า อะไรต่างๆนะครับที่เขาเรียกว่าอะไร เป็น ผิดฮวงจุ้ยทำทางสามหกสามแพร่งอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยใช้ดีครับผมเนาะปู่เจ้านี่ควบคุมแบบ พวก เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ลูกสมุนปู่เจ้าเนาะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ปู่เจ้าก็ส่วนมากก็จะเป็น อันนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะไอ้เป็นอันนี้อยู่แล้วเพราะท่านเก่งสรรพวิชาเนาะบางที่ไอ้เขาเรียกว่าอะไร เทวดา ทั้งหลายก็ เป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรเป็นบริวารเนาะบริวารปู่เจ้านี่ส่วนมากก็จะเป็นอันนี้ทางนั้นครับผมก็ไม่ต้องกลัวครับทั้งสามแพร่งสี่แพร่งห้าแพร่งเนาะหกแพร่งเจ็ดแพร่งเนาะก็จัดได้ครับผมสำหรับปู่เจ้านะครับผมเนาะเอาห้อยหน้าบ้านก็ได้ครับผมเนาะห้อยหน้าบ้านติด ไม่ติดหรือไม่ติดหรือทางโค้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับผมเนาะเอามาใส่ได้ครับผมเนาะบางบ้านบางอันนี้เนาะเป็นทางโค้งรถชนกำแพงบ่อยอะไรเงี้ยครับผมเนาะเกิดอุบัติเหตุบ่อยเอาไป ไอหันหน้าออกนี่ครับผมเนาะก็ได้ครับผมเนาะสำหรับผ้ายันครับผมถูกๆครับผมเนาะบางคน ศรัทธานะครับงบน้อยนะครับผมเนาะน้องบอกไว้เลยเอาไปพันพันพันเนี่ยครับเขาจะพันพันพันไปทำตะกรุดครับผมไปทำตะกรุดเนาะก็ประสบการณ์ทาง ทาง ทางเขมรเนาะทางเขมร เขางบน้อยเขาเอาไปพันพันยังไงวะพันอันนี้มันยาวเนาะเขาไปพันเนาะ พัน พันบางคนก็พับนะบางคนก็พับเนาะ ไอเห็นเห็นเขาถ่ายรูปมาเนาะบางคนก็พับบางคนก็พันแบบพันแบบเขาชอบสายตะกรุดนะครับผมเนาะเขาพันพันพันแล้วก็ใส่หลอดครับผมเนาะโอ้นี่ก็ยาวหลายนิ้วตัวนี้ พันใส่หลอดนี่ครับ พันใส่หลอดแล้วเขาติดตัวนะครับผมเนาะ พันติดตัวโอ้ขนลุก <laughs> ขนลุก <laughs> นี่ พันติดตัวแล้วก็ไอ ใส่หลอดนะครับผมเนาะเขาใส่หลอดเหมือนทำเหมือนตะกรุดนะครับทำเหมือนทำแทนตะกรุดครับผมเนาะพวกติดตัวก็โดนโดนยิงนะครับโดนยิงไม่เข้าโดนยิงไม่เข้าก็เป็นแผลอยู่เนาะเป็นแต้มแดงๆอยู่เนาะ ก็รู้สึกว่าจะเก้ามมด้วยนะครับผมเนาะเก้ามมนะครับผมเนาะ ก็ทางเขมรเขาไปพันเนาะบางคนก็พับเป็นสี่เหลี่ยมครับผมพับเป็นสี่เหลี่ยม พับแล้วก็ห้อยแขนคอครับผมใส่กรอบห้อยแขนคอเนาะใส่กรอบพลาสติกบ้านเราเนี่ยครับถูกๆครับผมเนาะก็ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบนะครับถ้าว่าราคาแบบอันนี้ถ้าของบางๆก็จะประมาณไม่ถึงร้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับเล็กก็ประมาณขนาดกล่องพระนี่ เขาห้อยติดตัวให้ลูกให้หลานก็มีครับผมทางเขมรนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นพระพระยันนี้ออกพร้อมกันกับเหรียญปู่เจ้าครับผม เขาก็ไปเอาไปนะครับ เขาน่าจะได้แจกอยู่วัดหรือหรือไม่แน่ใจหรือเขาบูชาไม่รู้นะครับราคาวัดอันนี้ราคาวัดก็ ราคาวัดร้อยหนึ่งนี่น้องขอไอ้ ค่าส่งห้าสิบบาทครับผมเนาะสำหรับผ้ายันผืนนี้ ครับผมเนาะ ห้อยให้เด็กเล็กเด็กแดงก็ได้ครับผมเนาะอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมเนาะ ราคาถูกๆเวลามันหายไปเราก็จะได้ไม่เสีย ไม่เสียได้ไม่เสียไอ้ไม่เสียตังค์เยอะนะครับผมเนาะเพราะว่ามันห้อยหน้ารถก็ดีครับผมเนาะพับพับพับห้อยหน้ารถก็ได้ครับผมเนาะเวลา โดนงัดหรือเอาไปซ่อมไปแซมอะไรเงี้ยบางคนเขาหยิบจับไอ้ผ้าเครื่องไปนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ทำอยู่ผมก็เอาห้อยหน้ารถก็ดีครับผมเพราะว่า ว่ามันมันมันยังราคายังไม่แรงนะครับผมเนาะถ้าเอาผ้าราคาแรงไปมันเสียดายตังค์ครับผม <laughs> ตังค์มันอันนี้เยอะนะครับผมเนาะ บอกตรงๆนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับผมสำหรับ ราคาเนาะครับสำหรับเงินเนาะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้า กำลังมาเนาะไอ้สีผึ้งของหลวงพ่อไฉนนะครับผมอันนี้ก็แรงก็เด่นเหมือนกันครับผมเนาะก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กราบขอบคุณครับ